ครับวันนี้ก็มีเคสริดสีดวงทวารนะครับ คุณหมอก็จะมาทำการรักษาด้วยใช้เลเซอร์รักษานะครับ ซึ่งผลการรักษามันจะมีลดอาการปวดได้เยอะมากนะครับ ผ่าตัดวันนี้ถ้า ก้อนไม่ใหญ่นะครับ บางทีกลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าในกลุ่มที่บางคนต้องก้อนจำนวนมากมีขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถจะบล็อกหลังหรือดมยาสลบทำซึ่งก็สามารถกลับไปทำงานได้ภายในหนึ่งวันเลยนะครับ
Yes.
อุปกรณ์ของเรามันก็จะมีปุ่มเลเซอร์นะครับ มีสายเลเซอร์นะที่จะนำแสงแล้วก็มี หัวเลเซอร์ของเรามันก็จะเป็นหัวขนาดเล็กใหญ่กว่าเข็มฉีดยาเล็กน้อยนะเวลาทำก็จะทำให้แผลมันเล็กและคนไข้ก็ไม่ได้เจ็บนะครับ หลังผ่าตัดก็มักจะไม่มีเลือดออกอะไรนะ เอ่อ ก็ใครที่เป็นริดสีดวงอยู่แล้วปวดก้นปวดทวารนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษารักษาได้ที่โรงพยาบาลบางปะกอกนะครับ เมื่อกี้หมอก็ทำใช้เลเซอร์รักษาริดสีดวงนะครับ ทั้งหมดสี่ก้อนนะ ใช้พลังงานไปเจ็ดร้อยกว่าจูลนะ ก็คาดหวังว่าบ่ายนี้คนไข้ก็คงนั่งกินข้าวสบาย แล้วก็กลับบ้านพรุ่งนี้ หรือถ้าอยากกลับเย็นนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ